อากาศหนาว
ไปดองต้ม ซื้อ
ไม่ขวด
ต้มเก็บไว้ มันจะของดอง
มันลองผิดพลัง
หรือว่าเจ้าไม่กินตลอดของดองคือจะได้เสือเมื่อไหร่ก็ใช่
ลองลองผิดพลังแบบ มีอยู่มัน มีอยู่ มีพัดมัน มีมัน
ปกติแต่งงานเนี่ยเขาสู่ขวัญเก้าโมงอะ บ้านนี่เขาสู่เช้าค่ะ เจ็ดโมงครึ่ง
ต้องคอยให้สู้บ้าน
มา
ไม่ดี
หืม
เจ้าเห็ดน้ำพริกเขาก็ประกาศแต่เครื่องเอื้อนคือเจ้า
เมื่อไหร่
เห็ดน้ำพริกเขาก็ประกาศแต่เครื่องเอื้อนคือเจ้า
หนาว
เขาแต่งงานเขาหนาว
เห็ดน้ำพริกเนาะประกาศแต่เครื่องดีดีอยู่
น่าจะหนาว ดูหนาว
ซีซีเตว่าอย่างไงผู้เฒ่านะ
มันดีมั้ง
คำว่าซีซีก่อนหมายความว่า คำสวดคำสูตรคนน่ะผู้เฒ่ามันมีที่ไปที่มาเลย
อ้ายปวดฟันนะ การ
ฟังรู้แล้ว
แทนในหูบอกความหมายการแต่งงานคืออย่าง
ว่ามารู้สวด
การแต่งงานก็คือการเอาหมาสองตัวมาขังรวมกัน สักวันมันก็กัดกัน
ผมถามมัน
แม่นบ่ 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 บอกกัดให้เตะแม่
มันก็บ่แน่คือกันได้
หืม มีเหรอ
หมาหมาพันธุ์ดีมันก็บ่ได้จะสูง
ดีบ่ดีมันก็ต้องกัด
ของนี่มันมาเนี่ยไปที่แต่ว่าเขาถามว่าคำว่าซีซีตัวนี้เจ้าเขาเข้าใจว่า คำว่าซีซีถึงก่อนเนี่ยเรื่องคำซีซีถึงก่อนนะ คือบอกคำมันเรื่อยๆถึงก่อนนะนะ
<laughs> ซีซีมันเป็นมงคลมั้ง
หมอสูตรอยู่มุกดาหารน่ะ นั่นเราสูตรเราให้พรน่ะเศรษฐีเงินล้านสิบล้านเท่าล้านเขานำจะเล่าไป งานเต็ม งานบริว่างเลย บ่ยัง ให้พรถือใจ
อืม
มาคันมาตื่นทำมันออกมันออกว่า
มันมันเป็นคำที่เลี่ยงใจคนน่ะ กินข้าวจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีแปดคนค่ะ
เคยมองว่านะ
คิดฮอดเด้อไม่ได้มาสักที กินข้าวอยู่วัด
ก็คนกัน
น้อง
คนมามา
ลาหนึ่ง ลาหัวแล้ว
เกิดเรื่อง คนอื่นเขาก็มา
ลาเห็นหมด
ปล่อยไปเลย
ผัดปูทะเล ผัดเผ็ด ผัดผงกะหรี่
สองคนยังมีคนสอง
เอามาแล้วไม่รู้จะกินยังไง
เขาไป เรื่องเรื่องปากคุณ
<laughs> สวัสดีนะคะ เอฟ ซี
แห้งเลย
รับไม่ได้มาครับ
เคยฮอดทุกคนเด้อบ่ค่อยได้ไลฟ์สด เวลาบ่ค่อยมี
น้ำมันอุ่นๆแล้วก็ไม่แห้ง
เวลาน้อย
มันก็เขาบอกไม่คู่คำ
มันก็สูบไปสูบรวยรวยรวย
สวัสดีค่ะ
รวยรวยดี ท่านเป็นหนี้อันนี้ก็หมดใจอันนี้ก็เจ้าเจ้าหนี้เขาเขาสร้างอะไรอย่างเงี้ย
ปิ่นเพชร
อันนี้เป็นบ่
กินข้าวเด้อปิ่นเพชร
มันก็
อยู่บ้านหนาวปะ ธาตุพนมสิบสี่องศาเมื่อเช้าเนี่ย หนาวมากทุกคน นครพนมหนาวจัดนะ อืม สวัสดีทุกคนเด้อ Good morning Good morning
หักแล้วถึงมาบุรีเนาะ
นี่ใส่เนาะ ปลาส้มไม่เด็กแก่
ปู กินยังไงปู
นี่ใส่
มันมีธรรมะ
กลัวมันเปื้อน
วันหานไปเขาอีกเขาอีกเลือกเขา
เป็นอาหารถักสุด
กินแต่เนื้อมันบอก
เขาอีกบ่อีก
ทิ้งกล้ามบอก
วัน เขาคะแนนนำเขาเรา
อืม กินไม่ กินไม่ค่อยเป็น
มันอีกสองอีกหนึ่ง
มาเด้อทุกคน
เราคิดแต่ว่าอากาศ
เจ็ดโมงครึ่ง โอ้ย โดนผ้าแล้ว จะล้างออกไหมเนี่ย โอ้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  ผงกะหรี่ถูกผ้า อืม อืม เปื้อนเลย
ลอยไม่ออกเนี่ยเจ้าไปเล่นนอน ไปนวด
ไปเข้าพระไปยัง
ไป เจ้าเนี่ย
จุ่มน้ำก่อน
ไปเหรอ
เดี๋ยวผงกะหรี่มัน
เดียว
ไม่ออก
เลยไม่เพื่อนกายรถไป
ไม่ไป
หก
เจ้าลูกใคร
เอาผ้าออกก่อน
ลูกคุณหมดละ
ค่อยกินข้าว มาทุกคนกินต่อ
ไปจ้ะ ว่าเราต้องเล่น มาตั้งเล่นก็จะเลือกเที่ยงหรือว่าเหมือนว่า
หนาว
โอ้ มันมาอะไร
กินหลายอย่างด้วยเนี่ย
เพราะว่าไปส่งไป
อันนี้ลาบหมู อันนี้ซุปมะเขือ อันนี้ผัดผงกะหรี่นะ
ยังมันก็ยังเป็นหูว่าเขาสบายใจมันมานอนไว้สบาย
ไม่เขาเตรียมไปเลย
บอก เดี๋ยวฟังไม่บอก
ไม่ได้เลย
ได้ใบมันที่ใบใบทุกนะ
อืม
ตรงนี้มันจะไว้ข้างหลังนะ
อืม
อืม นี่แหละ
อืม
นี่แหละ
อืม
เออ เข้าเลยมันก็ย้อนไปย้อนมามึง
คืออยากไปที่นี่
เอาไว้เขาไปไว้อย่างนี้
นี่ลาบหมู
ไปจ้างเซ็นนะ
โรงพยาบาล
นี่เนาะ ใบตรวจสุขภาพ
อืม
อยู่ไว้พวกนั้น
ไม่ไป
ว่า
อืมไม่เกคน
ไปไปไป
มาทำงานในโรงพยาบาลดีกว่า ที่มาโรงพยาบาลไปตรวจ ไปตรวจที่นี่ ไปคือดินน่ะนะยาย ไปคือดินน่ะนะ ที่น่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเจาะมันมันน่ะ ไปไปที่นี่ก่อน
พี่เฟิร์ส
ยังไปไว้
กินข้าวเลือพี่เฟิร์ส กินข้าว
มันไปโรงพยาบาลเลยมันซา
ไปโรงเรียนกันบอกวันเนี่ย
พักกินเรือพักเดี๋ยวก็ได้
ไม่เข้าไรยายไม่ไปโรงเรียนกันหรือ
กินเรือพัก
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เรือได้
ลาบหมูเผ็ด กินผัดดีกว่า
น้อยแล้วก็สินัดเจาะ
อาหารพวกเราไม่เกินไข่เจียวหรือไข่ดาวหรอกใช่ไหม
แล้วพ่อก็จะว่างยากัน นัดเจาะ
ว่างเหรอ
ตอนเช้าเช้าอ่ะ
ว่างเจาะว่างเด้อ
<laughs> รีบ
เรื่องการที่ไปโจรก็ไปว่าง
แล้วแหละ
พาตัวไป
อืม
แล้วแต่
ยางลงมาเลย
ปล่อยว่าง
แล้วแต่คนไหน
วันนี้ผัด
อยู่เขาอยู่บนว่าความลึกตื้นหนาบางของของมันดู
ข้าวโพดอ่อน
ปล่อยว่าง
ต้องเข้าใจไหม
คนไม่ค่อยตอนเจาะ
ใส่หมู
มันดูที่ที่เนื้อกระดูกเขาเขาต้องว่าง
อร่อยอันนี้ไม่เผ็ด
มันดูผิวหนังข้างนอกเขาก็ว่างเนาะ
ว่างว่างบนนอนดอกเขาก็มาพักสักชั่วโมงสักชั่วโมงก่อนนะมา
อืม
ไปนั่งเฝ้าอันในการ ต้นชั่วโมงเขาก็ย่างร่องๆไปนั่งไปแล้ว
เขาเจาะเขาบริว่างยาหลายเขาว่างเข้าเดียวเขาก็กล่าวว่าเจาะ
กินข้าวอยู่วัดทุกวัน
เวลาใช้เวลาจะเท่าไหร่ มันก็ฟื้นไว้เลยมันก็คือผ่าตัดนี่เลย
ตอนถึงตอนตอนถึงตัดไปตอนเขาถึงยาสลบเนาะ เขารู้สึกเป็นยังไง
ไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยบ่
ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
มันก็จับแขนจับขาฟาดให้ก็ไม่รู้เรื่อง
เราไม่พูดตอนนี้ว่ารอบรอบตอนที่ลบไปให้
อืม ข้าวนี้มันขอเต็มไปดัง ไปแล้ว เท่ากับพุทโธตั้งแต่เราตั้งแต่เขามีสติเนี่ยพุทโธเลยเรียกไปไปเลย
อืม
มันรู้เรื่อง
เรามาครั้งหนึ่งเจ็บจิ๊บจิ๊บจ๊ะจ๊ะ
อืม รู้สึกตัวมากอยู่
มันก็
คิดมัดแต่กระตุกเลย
มันความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าในใจคิดวันๆยังบ่มีความตื่นเต้นอย่างนี้หรอก เมื่อก่อนที่ว่าสิเขาจะโคตรดังเขา
เต้นไปที่ข้างนอกพี่
อืม
เต้นแต่ที่นี่นะครับ
อืม
ปวดตุย
มีแต่หนาวเลยค่ะไปหนาวเนี่ยมีแต่หนาวมันมีแต่
เอาละ เอามาให้เย็นวะ
มา
หนาวหนาวแห้งก็เปิดแอร์แห้งเลย
แล้วเปิดของเขาเลือดของเขาเรียนเลยแต่ห้องเลือดเรียนหลาย
แอมเย็นจนหนาวเย็นก็เปิดแอร์
อืม
จนสะบั้นไม่เกินนะ
แล้วเปิดทางไปเลือดเขาเรียนหลายยังพอพาเลือดมันยังบ่มันยังบ่แรง
หนาวหนาวปกติปกติได้แหละที่หอมได้
เผ็ดมาก
ไม่มีอะไรมา
เห็นเสียงบ่เห็นเสียงมันวูบไปบอกกัน
อืม เขาก็คิดถึงที่เขาคิดมากเลยคิดถึงที่ถึงงาน ว่าอาจารย์ท่านนั่นแหละไปไปเลยไป ไปปุ๊บไป จับเลย
เจ้าตายเจ้าเจ้าตายเถื่ออะไรนี่
ทำเถอะ
ไม่ต้องเถื่อก็เดินตายเถื่อนึงละ อืม
เจ้าตายไหน
โอ้ยไอ้มันตายหรอก
จะไปอีกรอบไหมบ่
บอก
เขาไปที่นอก
มันประสาทได้
ไอ้ยังเขาสวดไปแล้วปื้มปื้มจับนะครับไม่มีไม่มีเลย
มันต้องมันต้องลองได้
แล้วแล้วมันเกิดขึ้นก็ได้บอกกันไปบาบัสสี่ใบเลยนะ
พวกนี้ยังบ่ทันถึงกันที่ได้อันนั้นสั้นสามหรอวะ ที่แดงถึงเนี่ยทันที นอกจากรุ่นหรอวะตัดสิ
คอยคอยเลี้ยงถึงสันเก่า
ตาย
หมดแล้วนอนอยู่สันเก่า ติดสันเก่า
เผ็ด
ตายตาย
กินข้าว
นี่ว่าได้ได้ท่านสูงกว่า
มีความสุขกินไปด้วยคุยไปด้วย
ขนาด หมดตู้หมดได้แค่ได้แค่แค่ขั้นสี่ได้ขั้นเก้า
นะ แต่ละคน
นอนสันเก่า นอน
เอา
ตาเหลือง
ติดพื้น
น้ำให้แม่กินหน่อย
นะตาเหลืองท่านไหน
หนูขอน้ำหน่อยค่ะ
เขาซื้อเหรอ
อ๋อ
thank you
ของพิเศษจะทำที่
อิ่มแล้ว
มือหน้าเขาหมดตู้มาสิบอกเด้ออันดูบอกแดงได้ทันทีอยู่เด้อนะ
กินปูไม่หมดเผ็ด
ของพิเศษเนาะ
ปูผงกะหรี่
กินแน่เขาห้างไง มือสุดท้ายได้มือนี่เขาห้าง มีอยู่แล้วมือแต่เด้อ
ขอหน่อย
กินไปเด้อ
ขอหน่อยข้าวหางใส่ถุงให้หน่อย
ก็เนี่ยเขาวางขายสื่อมาอยู่ผักอยู่
ข้างหลัง จะไปฝากยายทวด ได้กินข้าวเมืองอหย่างเมืองร้อยเอ็ดบ่เมืองกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์หรือร้อยเอ็ด เรียบร้อยไปก่อนนะบ๊ายบาย วันหน้าเจอกันนะจ๊ะ
พอไหม